คนเคยได้ยินเรื่องราวของหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขาบ้างไหม ที่นั่นในคืนเดือนมืดสนิทมีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้น เรื่องราวของต้นไม้ ต้นไม้ที่ไม่เหมือนต้นไม้ เล่ากันว่าในคืนที่ไร้แสงจันทร์ ต้นไม้บางต้นในป่าลึก จะเติบโตอย่างรวดเร็วผิดธรรมชาติ ราวกับว่ามันดื่มด่ำความมืดเป็นอาหาร ใครที่บังเอิญผ่านมาพบเห็น จะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงที่เหมือนใบไม้เสียดสีกัน แต่กลับเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ หลายคนพยายามพิสูจน์เรื่องนี้ บางคนหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย บางคนกลับมาพร้อมกับดวงตาที่ว่างเปล่า เล่าว่าสิ่งที่เห็นนั้นไม่ใช่แค่ต้นไม้ แต่เป็นประตู ประตูที่เชื่อมต่อกับบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่ควรมีใครร่วงรู้ มีชายแก่คนหนึ่งในหมู่บ้าน เคยบอกกับผมว่า ต้นไม้เหล่านั้นไม่ใช่พืชธรรมดา มันคือตัวแทนของความปรารถนาที่ถูกเก็บซ่อนไว้ใต้ผืนดิน ความปรารถนาที่ถูกบิดเบือนด้วยความมืดมิด เมื่อมันเติบโต ความปรารถนานั้นก็จะถูกปลดปล่อยออกมา คุณเชื่อเรื่องพวกนี้ไหม ผมเองก็ไม่แน่ใจ แต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือ บางครั้งสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด และในความมืดมิด ความปรารถนาของเราอาจเติบโตจนควบคุมไม่ได้ แล้วคุณล่ะ คุณมีความปรารถนาอะไรที่ซ่อนไว้ในใจ อย่าลืมว่าในคืนเดือนมืด ต้นไม้ก็กำลังเติบโตอยู่เช่นกัน บางทีอาจจะอยู่ในสวนหลังบ้านของคุณก็เป็นได้ ใครจะรู้